พี่กระจังสวัสดีครับ
สวัสดีครับนักลงทุนแล้วก็คุณบอยครับ
เอายังไงต่อดีครับ
<laughs> ก็
<laughs>
น่าจะตัวบ้านปูใช่ไหมตัวบ้านปูกับ ไอ จี เนาะเมื่อเช้านี้ที่เราไปพูดคุยกันก็
ใช่
ฝากนักลงทุนนะครับที่ใครยังไม่ทราบ story นะว่าทำไมวันนี้หุ้นถ่านหินถึงวิ่งขึ้นมาแรงนะครับก็ดูช่วงเช้าแล้วกันผมอธิบายชัดเจนมากๆนะครับช่วง
อ่า ครับ
หุ้นทิ่มตาเนาะอืมลองไปดูกันนะครับ
เสียงเพิ่มได้ ครับ
ชัดเจนมากๆมีการเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า รอบของมันเป็นยังไงมัน laggard ยังไงนะครับก็ฝากไปดูกันแล้วกันนะครับส่วนตัวบ้านปูเนี่ยเรามองว่าตอนนี้ขึ้นมา test บริเวณ high เดิมนะครับเป็นแนวต้านเดิมเขาจึงบริเวณ
ครับ
หกจุดสี่ นะครับ
อืม
พรุ่งนี้อาจจะมีการพักตัวบ้างไม่แปลกนะครับเพราะว่ามันขึ้นมา
อ้าว
test แนวต้าน อ่าแต่ถ้าไม่หลุด หกจุดสอง ผมมองว่าไม่มีอะไร
โอเคก็คือดูให้ดู
นะครับ อ่า
หกจุดสอง ไว้ ถ้าไม่หลุด หกจุดสองก็ยังโฮต่อไปได้
อืม ไม่ได้มีอะไร ถูกต้องนะครับก็ยังมองว่ารอบนี้นะครับยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณสักหกบาทแปดสิบถึงเจ็ดบาท
อ่า หก เท่าไหร่นะพี่
เอ้ย หกจุดแปดถึงเจ็ดบาท
ต้าน หกจุดแปด ถึง เจ็ด บาทนะครับ
ใช่ครับ
โห แต่ตัวนี้ต้อง ต้อง ต้องมีสตอรี่ ยังไงต้องพี่ๆนักลงทุนต้องตามดีๆนะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าคือเราเนี่ย เราเน้นในเรื่องของสตอรี่คือราคาถ่านหินมันขึ้น
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้า ถ่านหินมันลง คุณก็ต้องหยุด
<laughs> ครับ
<laughs> เข้าใจความหมายเนาะเพราะว่าสินค้า
ครับผม
commodity มันก็เป็นอย่างนี้ทุก ทุกสินค้าอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นยางพารา
ครับ
อะไรอ่ะอ่า เคมีอะไรทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้หมดอยู่แล้ว
ครับ
คือคุณจะเล่นคุณก็ต้องเข้าใจ เข้าใจ story ของมันนะครับเพราะนั้นก็ติดตามราคาถ่านหินดีๆก็แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้ายังเป็นแนวโน้มแบบนี้ผมคิดว่าก็ยังอยู่กระแสในการเก็งกำไรได้นะครับ
ครับ ครับผม ได้ครับ แล้วตัวเล็กอย่าง เอ จี อี แล้วครับพี่
อ่าครับผมก็ เอ จี ตอนก็ไม่มีอะไรเนาะวันนี้ปิดเกือบไฮเลยนะฮะก็ถ้าไม่หลุด
อืม
หนึ่งจุดสามห้า ก็ถือต่อนะครับ
ไม่หลุด หนึ่งจุดสามห้า โฮต่อ
ใช่ครับก็ลุ้นไปแนวต้านถัดไปครับ หนึ่งจุดสี่ห้า ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์
หนึ่งจุดสี่ห้า ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับ
ใช่ครับ
อืม ได้ครับ พี่กระจัง อ่า แล้วตัวนี้ตลาด
สองตัวนี้ไม่น่าไม่น่าจะขาดทุนเนาะเพราะว่า
โอ้ย ไม่หรอก
มาโอ้ไม่มีทาง้ขาดทุนเลยนะฮะ
โอ ย ใช่ครับ นี่นี่นี่ อีกอย่างหนึ่งที่บอยนั่งดูอยู่เนี่ย คือสิ่งที่พี่กระจังบอกมาเนี่ย พี่ๆที่อยู่ในห้องไลน์ที่พี่กระจังในเวิร์กช็อปของพี่กระจังเนี่ยโอ้โห
อ่าครับผม
ถามคำถามเข้ามานี่แบบ แต่ละคำถามที่เหมือนที่พี่กระจังบอกจริงๆ คือแบบไม่มีใครถามแนวรับแนวต้านแล้วนะ ตอนนี้
ใช่ไม่มีครับเขาข้าม step ตรงนั้นไปกันหมดแล้วฮะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
นะครับก็คือก็คือกลุ่มเนี่ยที่เขาตามผมมาเนาะก็ประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วที่เขาได้เข้ามาอบรมเนี่ยเขาก็
ครับ
เหมือนกับพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับประมาณสักร้อยกว่าคนนะครับที่ที่สังเกตได้อืมเขาพัฒนาขึ้นไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็
อืม
นักทุนที่ที่ยังลังเลหรือว่ายังไม่ได้มีการพัฒนาในเรื่องของการดูกราฟแบบนี้ผมคิดว่า ตลาดแบบนี้นะครับยังไงคุณต้องพัฒนาตัวเองนะครับพวกที่ร้อยกว่าท่านเนี่ยที่ที่ที่ติดตามกันมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เก่งทันทีนะเขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องนี้จริงๆนะครับว่านักทุนถ้าอยากจะอยู่รอดกับตลาดภาวะแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
มันยังไงก็ต้องต้องเรียนรู้ศาสตร์เรื่อง
ครับ
กราฟพวกนี้ไว้ด้วยนะฮะ
อืม ได้ครับพี่กระจังอ่าแล้วไอตัวคอร์สอันที่ three in one นี่ยังไงนะพี่กระจังอธิบายทีน้องยังไม่เข้าใจคือยังไงพี่กระจัง
<laughs> ครับ จริงๆ อ่าโอเค เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งเนาะมี A เอ แอล ที เนาะเมื่อเช้านี้ที่ที่อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ครบเดี๋ยวจะไม่ครบอ่านะครับก็
อ๋อเอ แอล ทีอ่าไป เอ แอลทีก่อนอ่าไปอัปเดต อ่า
วันนี้ก็ไม่ไม่น่าจะมีไม่น่ามีใครติดเนาะเพราะว่าราคาก็ก็ดีดตัวขึ้นมาเนาะจากเมื่อเช้าที่เราแนะนำไปนะครับก็ตรงนี้ถ้าไม่หลุด
โอ้
แนวคัดที่ให้ไว้คือ สามจุดหนึ่ง นะฮะ ก็แนะนำโฮต่อ
ครับ
ครับผมแนวแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ประมาณสัก สามจุดสี่ แล้วก็ สามจุดห้า นะฮะ
ครับ
อืมครับผม
อืมสาม
ก็อัปเดตให้นะเมื่อเช้านี้ที่แนะนำไปสองตัว
สาม ได้ครับอ่าได้สองตัวสามตัวนี่ ได้ครับอ่ะมากลับมาที่ไอ้คอร์สที่พี่กระจัง
อืมครับผม
บอก three in one three in one นี่มันยังไงครับ
ก็ ตามชื่อเลยครับนะครับมันก็เหมือนกับแบบ กาแฟสำเร็จนะเนาะ three in one มันก็นั่นแหละมันสำเร็จรูปอ่ะก็คือเหมือนกับว่า อ่าในที่ผ่านๆมาเนี่ยเป็นลักษณะของการดูดูกราฟเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแท่งเทียน
ครับ
วี เออะไรพวกนี้นะครับอ่าแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะผสมสามอย่างเข้ามาใน
อืม อะไรบ้างครับ
เดียวเลยก็อันแรกก็คือกราฟกับ วี เอ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเป็นตัวยืนพื้นอ่า
กราฟอ่ากราฟกับวี เอ ที่พี่กระจังเคยสอนมาอ่ะ
อันนี้คือยืนพื้นใช่แต่ว่าเราคงไปเร็วต้องบอกแบบนี้นะครับคงไม่ได้ละเอียดเหมือน
อ้าวแล้วพี่ๆที่ไม่เคยมีไม่มีความรู้มาก่อนนี่ไม่ได้เลยสิครับ
เหมือน เหมือน อันนี้ไม่ไม่แนะนำครับไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่เลยไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
น่าจะเร็วน่าน่าจะน่าจะแบบ มันข้ามสเต็ปไปนะครับคงต้องรออ่าต้องต้องเรียนอย่างนี้นะฮะ
อ่าฮะ ครับ
อ่าอันนี้จะเหมาะกับแบบพวกกลางๆครับมีพื้นฐานทางด้านกราฟมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งอ่านะครับอันนั้นจะโอเคหน่อยครับ
ครับ ฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้อันแรกนะอันที่สองคือในส่วนของแนวคิดการเลือกหุ้น
อ่า แนวคิดอ่า
อ่าอันนี้ก็สำคัญนะสำคัญมากๆทีเดียวนะครับอย่างเช่น วันนี้ถ่านหินที่เราไปแนะนำเนี่ยเออมันมีแนวคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะมา
อ่าครับพี่ อืมอืมอืม
บอกในนี้ด้วยนะครับ
ครับ
สุดท้ายนะครับคือเรื่องของตัว bid offer
หืม Bid offer
อ่า ใช่ ซึ่งพวกนี้มันคือผสมผสมกันนะฮะคือสามอย่างเนี่ยที่ที่
bid offer
three in one นั้นเนี่ยมันผสมกันนะครับ อ่า bid offer เรามีตัวอย่างให้นะครับแต่ว่าเรามีอัดวิดีโอด้วยนะฮะแบบ real time ให้ดูเลยนะว่า
อ่า
เวลาหุ้นมันจังหวะมันกระชากตัวมันลักษณะยังไงอะไรเงี้ยนะครับอ่าให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับก็
ครับ อ
เรียนืเชิญนะครับสำหรับ
ม
นักลงทุนที่สนใจนะครับ
อ่ามีทั้งออนไลน์ก็มีนะออฟไลน์ก็มี
ใช่
อ่าพี่ๆที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม หรือจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับว่าอืมพี่เหมาะกับคอร์สพี่กระจังไหมหรือยังไงก็
อ่า
at b l l m i ครับได้เลย
ครับแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งครับคือ อ่าตัว ตัวอ่าหลักสูตรอบรมอันเนี้ยนะครับต้องต้องบอกนักลงทุนเลยคือ ไม่เปิดบ่อยนะอันนี้ตีนวันไม่เปิดบ่อยแน่นอน
อ้าวทำไมอ่ะ
นะครับ มันเปิดบ่อยไม่ดีครับคนรู้เยอะจะไม่ดี
อ้าว
เข้าใจความหมายเนาะคนรู้เยอะไม่ดีฮะนะครับเพราะมันเป็นสูตรสำเร็จจริงๆนะครับก็ชื่อตามชื่อเลย
โอเค อืม
three in one เลยนะฮะมันสูตรสำเร็จเลยเพราะนั้นเปิดบ่อยไม่ดีครับคนยิ่งรู้น้อยผมยิ่ง
ครับ
happy นะเพราะนั้น เพราะนั้นก็นั่นแหละอย่างที่เรียนคือไม่เปิดบ่อยแน่นอนนะครับเพราะนั้น
<laughs> ครับผม
ใครที่มีโอกาสหรือว่าจังหวะดีๆนะฮะก็เรียนเชิญนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าทาง ออฟไลน์เนาะไปโรงแรมเนี่ยรู้สึกจะรับแค่สี่สิบท่านแค่นั้นเอง
อ๋อใช่ครับ
นะครับ รีบหน่อยก็แล้วกันต้องบอกไปอย่างนี้เลย
ใช่ <laughs> ได้ครับพี่กระจังอ่ะพี่กระจังทิ้งท้ายทีเฟกให้หน่อยสิครับ
อืมได้ครับก็ที่เฟกวันนี้มีการ rebound ขึ้นมาเนาะแต่ว่าภาพรวมใหญ่เนี่ยต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงทิศทางขาลงอยู่ นะครับยังอยู่ในทิศทางขาลงอยู่นะครับเพราะนั้นอ่าวันนี้นะครับใครที่มีฝั่งเปิด long มาผมคิดว่ายังโคต่อได้นะครับแต่ให้ดูจังหวะของการปิด position ฝั่ง long เนี่ยประมาณสัก อ่าเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้าใช่อีกประมาณสักห้าถึงสิบสิบจุดนะครับส่วนใครที่อยากจะเปิด
ครับ
position short นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังเน้นฝั่ง short แต่ว่าให้ short ช่วงดีดตัวคือไม่ ไม่ไม่ใช่แบบแดงๆปุ๊บฉัน short ตามอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้คือตัว ที เฟก มันลงมาในเขต oversold ก็คือ
ครับ
ขายมากอ่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเชื่อว่ามันมีโอกาสของการเกิด technical rebound อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
การจะ short คุณจะต้อง ดูจังหวะของการดีดตัวค่อย short นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าคุณอยากเปิด short ก็ตรงแนวต้านที่เขาปิดนั่นแหละก็คือเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าห้า
ได้ เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าห้า
อ่าแล้วก็ถ้า ถ้าทะลุแปดร้อยอันนั้นคือจุดผิดทางสำหรับคน short นะ
ครับ
นะครับแปดร้อยเป็นจุด cut loss สำหรับฝั่ง short นะ
คัดแปดร้อยครับ อืมตามกันง่ายๆเลยกลมๆ
ครับ
ได้ครับพี่
แต่ร้อยตัวเลขสำคัญนะเพราะมันเป็น gap ด้วยแล้วก็เป็น high ด้วย
โอเคได้ครับพี่กระจังครับวันนี้ขอบพระคุณพี่กระจังนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่กัจจังชัยยศ จิวางกูรครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับเอาละครับสำหรับ